So what if I swagger?
What the f just happened?
See you later, nerds.
เวอร์ชอยมา กลางนี้ ขอมาหนักดวงอีกรอเลเวลสามเดี๋ยวกันไหนเดี๋ยวก็บลัดสอง ยืนเลนยาวๆมีนกสองไว้นะครับ ยิงแปดแปดใส่ได้ เอ บี ซี แล้วก็ไฮแท็กทีมตีนั้นทีซาเวทครับ สู้ครับ เวทไฟบลักลองได้หมดสู้แล้วสู้แล้วโดนเฟิร์สบัตแต่ เอ บี ซี ขออีกหนึ่งที ทีเดียวเท่านั้นแหละผมทาวเวอร์ยิงครับผมจับบอกว่าขออีกทีเหมือนกัน เรียบร้อย double kill นั่นจับเลยฮะได้ first blood ได้ double kill แก้ว เลเวลห้ามีคอโตะฮะ กดดันทางด้านนานะเป็นอย่างดีครับพ่นไฟแต่ damage แต่ damage ทำ damage ด้วย
Not on my watch.
ชิลิง อัดล็อกลงต่อครับ เอ บี ซี จะ warp ไม่ได้ผมเจอเป็นเลือดเซาไปฮะ เรียบร้อย แบตเตอรี่ซอกับตกไว้เซนเคสครับ วางโกเฟสต่อจะถอยออกได้เปล่า damage ครับ generate มาเต็ม ชิคุชิตันมาวางเซตที่ดักไว้เลยฮะตรงกลางนี้แก๊งมาต่ออภัยมี double damage ซิงเชนล็อกครับผมลิมแนนซันเวทไฟบลัสสับยับเซนนั่นเคสเคียว เรียบร้อยของเคสเคียวโดยด้านบนนี้จับครับผม มาละ ยิงใส่ไป เอ บี ซี ไม่รอดละ killing spree ครับของนันจับ มาเต็มผมใส่หนักจัดเต็มไปเล่นเซากระตุกใส่ยัดไปบอกที่เคสคิวเคสคิวตายครับ โอ้ริง สกอร์เป็นสองต่อเก้าฮะสโนว์บอลยัดไฟแพ้มุรอยยัดลงต่อครับแดสเซนเรียบร้อยฮะ สามต่อเก้าตอนนี้ เราเกินแฟร์รอฮุกดักหน้าแล้วเต็มๆเบากล็อกจับล็อกไว้แพ้มุรอยพยายามจะวิ่งครับผมเจอฮิวอัดเข้ายัดต่อ เข้ามาซิลิเชนจับล็อกนิ่มๆเอฟบีซีตายฮะบีทมาสเตอร์ ดาวเดินซันไปแล้วก็มีชาวร็อกครับผม เกิดขึ้นมาใหม่ครับ เกิดมาแบบชาวร็อกครับผม ชาวร็อก warp กลับไม่ได้เจอสโนว์บอลครับ สามไอช่วยด้วยสามไอถึงหรือเปล่า สามไอไม่ถึงครับผมแล้วตายเป็นชาวร็อกครับและนี่ครับเคสคิวก็ไม่รอดนะยอมไปในตี้ครับของนันจับ หมดพิษอัดเข้าไว้ครับผมแจ๊บชูกุชิไล่ตามย้ำต่อโปรยนั้นมาบอลพันสะดุดไว้ก่อนคี แจ๊บยิงบทเข้าไปผมด้วยด้านโอของดับเบิลแท็กฮะตายไปฮะไทย ใกล้สู่ตอนนี้ครับสมบัติบอลยิงหนึ่งไว้ที่ดีเจ โดนตีต่อครับแล้วก็ไฟมารอยัดลงไปที่นาไอ้ปลาลงอีกทีครับนานะแตกควายผมเจอบอลพันนะฮะ แล้วก็แปลเปิดมาฮุกมาเต็มข้อผมไม่รอดหรือเปล่าไอ้ไฮสโนว์บอลวางไว้ และก็ดึงย้ำมาอีกทีครับผมไฮ ตายแบบเรียบร้อยไปเมกาเคียว OG ไซเบอร์เลกาซี่ผมเที่ยงคืนเป็นทางด้านโดงนิกมาไวกิ้งครับแล้วก็ ตีสาม Secret กับแฟมิลี่ ซูชิเข้ามาแล้วก็เวฟฟอร์มก็ต่อใครจะได้เอจินไปผมเป็นทีสเวตหยิบไปก่อนนะครับสตันเบรดปลายบาสลงสโนว์บอลผ่านมาเกรฟเครื่องให้ทันทีสเวตหมดสับย้ำไปดิเบอร์เซลตายเอฟพีซีตายไล่ตามต่อที่ไฮไฮไอชาร์ดไว้แต่โดนโดดตีข้ามมาผมดีเจดับเบิลคิว แวะมาหรือเปล่าครับผ่านหน้านั้นไฮไปฮะทรีซาเวต ดาวเดือดสันยัดไปก็อ้อมมามิกโตล็อกเก็ตแฟร์หยอด ลิมแนนมาต่อนะนะ ไล่ตามที่มิคโตครับซิลิกเชนล็อกไว้ฮุกช็อตมาไม่ได้กลับครับ ปล่อยปล่อย เรียบร้อยผมมิคโตตายครับ เออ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  เวียงหวานเปิดป่าครับฮุกไปไม่โดนครับทะลุช่อง ล็อกเก็ตแฟร์ย้ำต่อสาดพิษมาไม่โดนนะดิโบเซลเวฟบอลมาอีกทีโดนตีไหม ทางด้านโดของฝั่ง นี่ครับนานะวอร์พันต่อยครับ จุ๊บไปชาวล็อกมาแล้วชาวล็อกเรเดียนเผาอย่างแรงสตาร์ทเบรดไฟบลัส แล้วเคาะมาต่อหัวขาดแล้วผมเมกาคิวนั่นดีเจไล่ตามต่อที่เมอร์เซลก็ปีวีเวอร์ใช้ชูกุชิถอยออกไปได้ฮะ ก็ปีวีเวอร์หมดไปแล้วฮะทูดาวยังมันต่อไปครับมอฟสตันไฟบลัส ล็อกเก็ตแฟล โดนโคฟีดไปผมพยายามจะตายใกล้ๆหรือเปล่า โอ้ยทำแลบแล้วก็เกรฟผมซูเปอร์เซฟ ดับเบิลเซฟครับผมแต่ตอนนี้ต้องมาแบบชาวล็อกกันแหละ อ๋อชาวล็อก เล็บนั้นก็แค่ไปแล้วพีเคบีสวนมาพิกโตครับผมทางด้านนานาสะดุ้งเลยฮุกมาสองครับดีเจวอร์พันต่อยสวนดีเจไว้ดักสตันยัดลงต่อที่เอมเบอร์ไพบรอเปิดไปเสนาดีเจผมดีเจคนไฟลุกไหวหรือเปล่าจะควิ่งขวาซื้อไปทำแบบเยอะนะดีเจไวฮะดีเจถอยไม่ได้ฮะรีซาเวสตันเวทปลายบ้านลงที่นั่นไฮไฮถอยทางด้านทีสเวนก็ถอยครับผม ตีทางด้านทาวเวอร์เทียสามแตกไป และบาแรกยังต่อครับ Fnatic ฮิวฮิวเรื่อยๆครับสามไอ สันไฟปลาลงต่อ ไอชาร์ดบล็อกกันไว้ผมตายเกิดใหม่ได้อีกระรอกฮะ แล้วเกรฟเครื่องมาย้ำต่ออีกที เดินเอาเรเดียนบนบทเข้าไว้ อีกครั้งวางด้านของเนโคนาเมคอน ถอยย้อนกลับมาสามไออันเนโคมาเลเวลสามนะฮะ เดินขึ้นไปครับเอจิสออฟดีโมทอลแล้วเวลาไล่จับคุณช้าถึงได้หรือเปล่าเนโคตีกันดีเจฮุกมาสองอีกครั้งครับไอ้ปลาเจ้าดีเจดีเจผู้เสียสละบอลโดดตีไปเลือดเคสคิวเอสคิวตายทำแหลบย้อนนั่นดีเจไปก่อนโปรดิสวามาที่ด้านมิโคโตมิโคโตโดนซิลิเชนจับล็อกไว้ดับเบิลคิวด้านนานั้นนั่นเองซิลิเชนไปต่อที่ดิบเซลดิบเซลถอยออกไปฮะแอแอกันต่ออีกทีแล้วตีบาแรกย้ำต่ออีกแล้วรอบอันนั้นพิมพ์ไซใส่ดีเจดีเจโดนไอชาร์ดบล็อกไว้แล้วนี้บาแรกด้านล่างเสียไปครับ ล็อกสองมาครับนานะพิษอีกสองครับสามไอ ไหลไปผมสโลบอลยัดลงต่อบอลพันต่อยไปที่ตัวของทีสเวตทีสเวตโบเป็นข้อให้ตายผมคิลลิสปีของด้านทีซาเวตครับผม คนไฟลุกกันเลยทีเดียวไฟลุกไปสามของทีม Fnatic ฮะ โยกมาตรงกลางต่อเพื่อตี tower บุกมาต่ออีกทีครับผม ใส่หนักจะเต็มไปด้านของเคสคิวตายครับ
Want their middle tower to fall? Radiant's middle tower has fallen.
ตีบาแรกตรงกลางเจาะไปเลยยังไม่จีจีครับรูมอีสปอร์ตบอกว่าขอสู้หน่อย
Radiant's middle barracks
มีการขุดหมายักษ์ออกมาครับ อะไรครับเนี่ย ขุดเอาแต้มเป็นพาได้ผมหมายักษ์โผล่มา ไหลยาวๆครับทีม Fnatic ครับผมเอ็นในดอกเดียวครับ วันเทิร์นทรีบาแรก ปล่อยลูกเดสโก้บอลไปครับผม อภิหาการบูลลี่ กบทองระเบิดมาครับอะไรครับเนี่ย เต็มไปหมด เลอะเทอะหมดแล้วตอนนี้ โยนพริกใส่ผมนานะแบบ hot hot chili pepper hook มาต่อผมสามไอ ใส่ไปสเปซไทม์แบบย้อนได้สามไอไปได้ผมไฟบรอนหยุดไว้ต่อดีเจตายเปล่าทีซาเวตตายผมเกิดมาใหม่แบบชาวร็อก อ่าซิลิเชนจับขึงไว้ผมมอฟฟิงแปลงร่างเป็นเอมเบอร์นั่นเองไล่ต่อทีไฮไฮตายผมอันสตัปเปอร์ของนันจับ กูด Game เบลเพร ทางด้านทีมบูมิสปอร์ตผมยอมแตกพ่ายไปฮะสองศูนย์ผมแก้แค้นไปครับทีม Fnatic ผลจากกรุ๊ปเซนเองครับ แอะแอะ
Yo, this guy has no chill, man.
ยี่สิบแปดต่อห้าผม เกมไวอีสปอร์ตครับ สองศูนย์เลยฮะ ตายไปเก้าตัวครับเกสคิว ก็เล่นเซตเดิมดากอนไนท์กับเดโลของ เอ เอ ครับแต่ก็ไม่ไหวดีฮะ เอาทัดมา generate damage ครับผมเผื่อได้ tag team ตีฮะ แต่เข้าไปตีไม่ได้จริงๆครับ หกศูนย์หกศูนย์ครับคอกเวิร์กกับทางด้านโลของวีเวอร์นะฮะ support คู่ Support คู่ไม่ตายสองหกศูนย์หกศูนย์เลยฮะ บูลลี่จะจัด เอมเบอร์นี่ยืนเลนดีขึ้นกว่าเกมที่แล้วครับ ไม่โดน solo kill ครับผมอาจจะเป็นเพราะเกมที่แล้วมีตัว gank ตรงกลางด้วยฮะ ไอไอซ์ฟาร์มสบายผมขึ้นเนโคสามครับ แล้วก็เป็นบิงมีฮิลด้วยฮะยังไม่เร่งเป็นรองเท้า Guardian นั่นเองครับ ที่สิบเอ็ดของไวมากครับ
แอะแอ
แอะแอะเพราะว่าได้เอ่อ ตัวทางด้านเอ่อเรเดียนนาทีที่สิบสี่ครับแล้วก็นี่ครับ แอสคิวรานาทียี่สิบครับผม บิงตามต่อยี่สิบสี่คือไอเทมไวจะจัด damage ตาม report ไปฮะเอมเบอร์ทำ damage สูงสุดครับสองหมื่นสามพันฮะ ตามด้วยคอกเวิร์กับเรดคิงคอกเวิร์กนี่ hook ติดหนึ่งตัวสองตัวเยอะนะครับผม แดนเซนอาจจะ damage น้อยหน่อยแต่ว่า heal เยอะครับ แปดพันแปดร้อย ครับแค่เพียง ยี่สิบ นาทีกว่าๆนะ ฝั่งด้านโลบูบิสปอร์ครับเดอะแบกอย่างมิโคโตะก็ไม่ไหวแล้วฮะ ทำ damage ไม่ขึ้นเลยครับบีทมาสเตอร์ damage เยอะกว่าอีกนะฮะ เอฟ บี ซี จืดไปครับผมยี่สิบหกนาทีเกมเร็วมากครับแอะแอะเลยทีเดียวฮะ